เหรียญกระสาบ 1 บาทหลังครุฑปีพ.ศ. 2517 เป็นเหรียญหมุนเวียนที่ได้รับความนิยมสูงในหมู่นักสะสม และผู้ที่ชื่นชอบด้านความเชื่อ เนื่องจากมีลักษณะการออกแบบที่โดดเด่น และมีความเชื่อเกี่ยวกับพุทธคุณด้านอำนาจบารมี ข้อมูลและลักษณะของเหรียญ เหรียญรุ่นนี้ผลิตโดยกรมธนารักษ์ และเริ่มใช้เมื่อวันที่ 25 เมษายน พ.ศ. 2517 มีชื่อทางการว่า เหรียญกระสาบคิวโปรนิเกิลพระบรมรูป พระครุฑพ่า ชนิดราคา 1 บาท ทำจากโลหะคิวโปรนิเกิล เป็นเหรียญทรงกลม ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ระดับพระอังสา ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย พร้อมข้อความภูมิพลอดุลยเดช และรัชกาลที่ 9 ด้านหลังเป็นรูปพญาครุฑพ่า พร้อมข้อความรัฐบาลไทย พ.ศ. 2517 และราคา 1 บาท จุดเด่น ลักษณะครุฑมีขาเหยียดตรง ซึ่งแตกต่างจากเหรียญครุฑรุ่นอื่น ความนิยมและราคา เหรียญ 1 บาทปี 2517 เป็นที่ต้องการในตลาดของสะสม โดยเฉพาะเหรียญสภาพดีจะมีราคาสูงกว่าเหรียญทั่วไป มีความเชื่อว่าพญาครุฑเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ บารมี และความเป็นอมตะ สามารถป้องกันภูตผีปีศาจได้ ทำให้หลายคนนิยมพกพาเพื่อเสริมสิริมงคล ราคาซื้อขายขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญและความต้องการในตลาด เหรียญที่ผ่านการใช้งานอาจมีราคาหลักสิบถึงหลักร้อยบาท ส่วนเหรียญสภาพสวยหรือมีลักษณะพิเศษ อาจมีราคาสูงถึงหลักพันหรือหลายหมื่นบาทได้ นักสะสมควรศึกษาข้อมูลและเปรียบเทียบราคาก่อนซื้อขาย สำหรับคนชอบสะสมเหรียญ